ฮัลโหล สวัสดีครับพวกผมโต้ใน channel TotoMiHaRu อีกแล้ว ตอนนี้คุณอยู่เกม 12 หางกันอีกแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้ผมอยู่ในเกมก็เด้งครับ ยังไม่ทัน <laughs> โอเค ทักเพื่อนก่อน โอเค อย่างที่ผมบอกนะว่าวันนี้ผมจะ
อ้าว มาพอดี
มาโชว์ทริคสำหรับการ
ช่วงนี้งานที่กิวเยอะเลยล่ะ
ผ่าน 6/1 ผมแพ้ไปหนึ่งตาแล้วนะ เอาจริงผมจับเคสได้แล้วแหละ แต่ว่าผมลืมไงผมเพิ่งมา รี มา รี mindset
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง
re mindset
ขอให้สนุกนะ
โอเคครับ ก็ เสียงเกมดังไป ก็ อันนี้ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว จริงๆ ตอนแรกผมมีกิลอยู่นานแล้วฮะ แล้วก็เมื่อกี้เขา re เซิร์ฟเนาะ จะมีอันนี้คือ คลิกขวาเป็นการ boost นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายเป็นการยิงนะฮะ ซึ่งกระสุนมีทั้งหมดอยู่ 500 กว่านัดนะครับ โอเค ยิงได้ก็ยิงครับ ยิงไม่ได้ก็ไม่ต้องยิงครับ อย่างที่บอกว่าเราควรจะ boost ครับ ให้เราผ่านได้ไวที่สุดนะครับ อุ้ย อย่าพยายามชนนะครับ อย่าพยายามชนนะครับ พยายาม boost ให้ไวที่สุดครับ เพราะว่า เราต้องรีบกลับเมืองนะ โอเค สวย เหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่โอเคครับ เราต้องเก็บมูโป้คอยครับ เพื่อให้ ตัวเราเนี่ยผ่านไปได้นะครับ เคยเงา ผมจะโดนลิขสิทธิ์เพลงมันเนี่ย ไม่โดนหรอก ไป กัน โอเคอุ๊ยเชี่ย ตรงนี้จริงๆเราควร หลบนะฮะ โอเค หมดแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปเวลให้เวล32ก่อนนะครับ เพราะว่า พอเวล32แล้วเนี่ย ถึงจะไปด่าน6/2ได้นะฮะ ต้องรีบเร่งนะฮะ ถ้าจะผ่านก็คือมันจะมี ไอ้นี่บอกครับ เทคบอกว่าเฮ้ยถึงแล้วนะข้ามาส่งเจ้าได้แค่นี้แหละประมาณนั้นนะฮะ อันนี้คือผมเคยผ่านมาแล้วไง ในช่วงสมัยก่อนนะ <laughs> หลายๆคนอาจจะยังไม่ผ่านด่านนี้นะ พยายามทำนาทีให้ดีที่สุดนะฮะ อุ้ย นี่เร่งไม่ได้เลยฮะ นี่ฮะ อันนี้คือแมลงฮะ อันนี้คือบอสแมลงถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเรามาถึงตรงแมลงได้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ อันนี้ได้อยู่นะครับชนะได้อยู่ อันนี้คือพลาดครับ คือว่าเราควรจะเก็บเหรียญให้มากที่สุดแต่เนี้ยผมพลาดเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีพลาดมีอะไรอย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าอยากให้ผ่านในครั้งเดียวก็อย่างที่ผมบอกคือพยายามบูสต์ให้ ไวอย่างนี้แล้วก็พยายาม
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
ยิงแล้วก็หลบหลีกเลี่ยงอย่าชนเยอะอันนี้ผมชนเยอะเลยแล้วมันเป็น3เนี่ยไม่เข้าใจ ประมาณ3นาทีได้ครับ3 นาทีเราต้องถึงเมืองฮะก็ประมาณ3 นาที
ทำให้เต็มที่นะฉันจะเอาใจช่วย
ประมาณ3นาทีเท่าที่ผมนับนะ3นาทีประมาณ3นาที พวกชุดอะไรพวกนี้ผมไม่เก็บนะเพราะว่า ช่วงแรกๆเราบูตไปได้เลยเพราะเราเก็บเหรียญได้อยู่แล้วแล้วก็ บูตไปได้เลยฮะ มีบูตได้ครับ ถ้าเราชนเนี่ยตัวบูทเราจะหมดครับ บูทหมดไม่พอไอ้นี่ก็หมดด้วยครับ เนี่ยครับ แล้วเธอจะรู้เธอจะรัก งาม เพลงชื่อ Open World นะฮะ แต่เกมดูไม่ใช่ Open World นะฮะ ทุกคนก็ เฮ้ยแต่ผมบอกเลยว่าอย่าดูถูกเกมนี้ฮะ เพราะว่ามันคือเป็นเกมที่สุดยอดในสมัยนั้นแล้วฮะ
เราจะฝ่าฟัน จับมือฉัน ออกไปตามฝันร่วมสร้างให้มันเป็นดังใจ แค่คิดคงไม่รู้ ถึงรู้ก็ไม่เห็น ต้องตัวเธอคนเองเท่านั้น ก้าวเดินออกมา หาโลกที่เธอฝัน เปลี่ยนมันเป็นเรื่องจริง แล้วเธอจะรู้เธอจะรักโลกอันสวยงามไม่มีทุกข์หมดคำถามให้เธอ
พยายามครับพยายาม คุณเห็นเวลาที่อยู่ด้านข้างเราไหมครับ
โลกใบนี้ไม่เคยเหงา
ที่มันนับเป็น นาทีอะ
ผู้คนมากมายร่วมผ่านเวลา
นั่นแหละครับคือเวลาที่เราต้องไปให้ถึงเมืองแสง ที่เราเหลือเวลาประมาณอีก1 นาทีนะ ด่านนี้ยากครับด่านนี้ยาก29 วิฮะ20 วิ10 วิฮะไม่รู้จะถึงไหม
ความฝัน อยู่ตรงนี้แค่รอยังท้าทายคน
โอ้โหไม่ทันครับ โอเคไม่ทันไม่ทันอันนี้ไม่ทันจริงแสดงว่าเราควรจะเก็บเหรียญให้ไวที่สุดนะ เนี่ยมันมีเวลาให้ ประมาณ3 นาทีครับประมาณ3 นาที อันนี้ผมแย่ <laughs> อันนี้ผมพลาดเองอันนี้ผมพลาดเอง
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
กิวแมลงสาบ ตั้งชื่อได้สุดยอดมากฮะ ยากหน่อยนะครับยากหน่อยนิดนึง4 รอบนะภายใน3 นาทีครับอย่างที่บอกคือ3 นาที ก็คือควรจะเร่งให้ไวที่สุดเนาะ ควรจะเร่งให้ไวที่สุด จริงจริงๆเราจะเร่งหรือไม่เร่งก็ได้ฮะ
ขอให้สนุกนะ
นี่ผมมาโชว์ไก่วะเนี่ย พยายามบูทนะแล้วก็ยิงได้ก็ยิงครับยิงไม่ได้ก็ไม่ยิงเนาะ ไปรีบบูทครับเพราะว่าเรามีเวลาแค่นั้นจริงๆ ช่วงแรกเรายังบูทได้อยู่
ความฝัน อยู่ตรงนั้นเฝ้ารออย่างท้าทายคนกล้าอย่างเธอ ลองไหม ไปลองให้รู้ว่าโลกที่ฝันใฝ่เป็นอย่างไร ลองทิ้งโลกแบบเดิมหาบางสิ่งเติมเปลี่ยนโลกเดิมของเธอให้ดี
พยายามยิงให้ได้ครับ
ก้าวเดินออกมาจะพบโลกที่แปลกตาแค่เพียงเธอกล้าเดินแล้วเธอจะรู้เธอจะรักโลกอันสวยงามไม่มีทุกข์หมดคำถามให้เธอผ่อนคลายโลกใบนี้ไม่เคยเหงาผู้คนมากมายร่วมผ่านเวลา
โอเค
ก้าวเดินไปไปด้วยกัน Open world
อย่างที่บอกครับ อย่าไปชนมัน เพราะว่าถ้าชนมันเราจะเสียเปรียบครับ เสียเวลาด้วยนะฮะ
เส้นทางฝัน อยู่ตรงนั้นแม้ไกลสักเท่าไรเราจะฝ่าฟัน จับมือฉัน ออกไปตามฝันร่วมสร้างให้มันเป็นดังใจ แค่คิดคงไม่รู้ถึงรู้ก็ไม่เห็น
โอเค
ต้องตัวเธอคนเองเท่านั้น ก้าวเดินออกมาหาโลกที่เธอฝันเปลี่ยนมันเป็นเรื่องจริง แล้วเธอจะรู้เธอจะรักโลกอันสวยงามไม่มีทุกข์หมดคำถามให้เธอผ่อนคลายโลกใบนี้ไม่เคยเหงาผู้คนมากมายร่วมผ่านเวลา
โอ้ย
ก้าวเดินไปไปด้วยกัน Open world
40 วิฮะ
Open world.
โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค โอ้ <laughs> ถือว่าผ่านครับ 5 รอบผ่านนะ เรียบร้อย คอมพลีทฮะ นี่ฮะ <laughs> อย่างที่บอกว่าเราจะมีช่วงที่เราสามารถ หลบได้แล้วก็หลบไม่ได้พยายามยิงแล้วก็พยายามเก็บเหรียญครับเพราะว่าแล้วก็บูตบ่อยๆเพราะว่ามันจะถึงไวมาก3 นาทีเนี่ยยังไงเราก็เหลือๆอยู่แล้ว
อ้าวมาพอดี ช่วงนี้งานที่คิวเยอะเลยล่ะ
โอเค นี่ก็สำหรับ6-1ก็คือผ่านแล้วเนาะ ตอนนี้ผมไม่สามารถไปได้ฉะนั้นแล้วไปเวลครับอันนี้คือช่วงแถมนะฮะ อันนี้คือช่วงแถมฉะนั้นเราไปเวลกันให้ถึงเวล32แล้วก็ไปด่าน6/2กันเนาะแต่ว่า
ขอให้สนุกนะ
เชยๆแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นทำเนื้อเรื่องแยกไปให้นะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เป็นเปิด test server ของทาง12 TH นะครับ12 TH อ๋อเป็นเซิร์ฟ TH เหมือนกันเรียก ตอนนี้12หางจะมี2เซิร์ฟหลักนะครับก็คือชลากับ TH คุณจะเลือกเล่นเซิร์ฟไหนก็ได้ครับฉะนั้นแล้วก็ตามนั้นแล้วกันเนาะ ไม่บังคับ ส่วนผมก็คงเล่น2เซิร์ฟเนาะก็คงไม่มีใครว่าผมเหมือนกัน เพราะผมก็คงอยากประสบ พบเจอกับความเหนื่อยล้า <laughs> นะความเหนื่อยล้าส่วนตัวนะครับ โอเค ด่านนี้ไม่มีอะไรยากหรอกเนาะ ของ TH เนี่ย test server เนี่ยเขาจะให้เรา 1,500 จิวเป็นเงินเติม เงิน 1,500 จิวเนี่ยประมาณ50บาท50 บาทเนี่ยได้500จิวก็ประมาณ150 บาทครับ ประมาณ150 บาท150 บาทพอดีครับ ประมาณนั้นเขาให้เรามา150 บาท ในการตั้งตัวนะครับไปซื้อของอะไรก็ได้แล้วแต่จะไปซื้อรีสเตย์รีสกิลก็ได้ หรือจะเก็บไว้ก็ได้ เซิร์ฟนี้มีรีไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่ามีรีเซิร์ฟหลังที่เปิดให้เล่นจริงๆเปิดบริการจริงคงมีรีครับถ้าไม่มีรีเนี่ยคนที่เล่นมาก่อนนี่คือโกงเลยนะครับบอกเลยว่า เหลื่อมล้ำแน่นอนเหลื่อมล้ำเรื่องเลเวล แต่มันก็ถามว่ามันเหลื่อมล้ำขนาดไหนผมว่ามันก็ไม่ได้เหลื่อมล้ำขนาดนั้นนะส่วนตัวผมคิดว่าคนก็จะมีแบบเวลไวขึ้นแต่มันก็จะกลายเป็นว่าคนก็จะเบื่อเร็วขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่รี ใช่ไหมคนก็จะเบื่อเร็วขึ้นเนาะ หมดหรือยัง ยังไม่หมดอีกหรอ เดี๋ยวห้องไหนอีกอะ ห้องไหนยังไม่เคลียร์ห้องนี้ นี่ยังไม่เคลียร์จ้า ไอ้ monster พวกนี้มันไม่ชอบออกมานะ ชอบอยู่ด้านใน โอเคได้ที80 EP ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคูณ EP ให้เราเลยหรือเปล่า ถ้ามันคูณให้ก็คือ ถือว่าโกงมากนะSP เพื่อเริ่มต้นผมควรจะอยู่ที่ 30 ถึงประมาณ 40 นะสำหรับตุน ถ้าเซิร์ฟเปิดมาผมคงทำ 12 ดาวแดง 60 ดาวแดงคงไม่ทำครับทำ 12 ดาวแดง มัน base มากกว่า 12 ดาวแดงแล้วก็ เลฟเป็นเลฟ60 อาจจะหรือไม่ก็เลฟ RP อ่ะ แล้วถามว่าต้องการชุดแฟร์ด้วยไหม คงต้องการแน่นอนครับว่าชุดแฟร์จำเป็นมากสำหรับตุน เผื่อไว้กดชิงโคเนี้ยแต่ส่วนใหญ่ ถามว่าได้ใช้ไหมผมว่าไม่น่าได้ใช้มั้งชุดแฟร์ นี่ชุด30นะฮะที่ตุ่นคนนี้เขาใส่อยู่ เดี๋ยวผมต้องทำ Daily Quest ด้วยนะฮะ แบบนี้เร็วกว่าฮะ ให้ลิงไปแทง ผมจะผสมกับตุ่น ไอ้นี่ด้วยไหมตุ่นระเบิดอาจจะมีครับอาจจะใส่บังเกอร์มาไว้ เพราะไงมันต้องผสมอยู่แล้ว คือเล่นสายเดียวมันไม่รุ่งหรอกฮะ <laughs> ยกเว้นว่าจะเก่งจริงๆอันนั้นก็ยกให้ แต่ผมไม่ค่อยเก่งไงเอาจริงผมเป็นคนที่ชอบ นั่งนั่งนอนนอนเก็บเวลมากกว่า เกมระบบเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ยผมชอบ ผมจะชอบเป็นพวกสาย PVE มากกว่า PVP ฮะ อินผมน้อยกว่านิดนึง กูดาวผมควรจะประมาณเยอะกว่า มานาผมน้อยฮะ เอ้ย เชี่ย จะล่อมาทางนี้ทำซากมะเขือแปดแตงดออะไรเนี่ย อันนี้คือมีคนล่อมา แก่ตายแน่มึง เฮ้ยแกล้อมานี่ชิบหายแล้วก็ไอ้แกล้อมานี่แก เออ มีคน level up แล้วฮะ นี่สามารถเวลได้ถึงประมาณ32ก็ mid match แล้ว แก ไม่นะแก สวย ผมนึกว่าแกจะตายซะแล้ว ผมต้องให้ทอประมาณ80อะน่าจะโอเค ทอประมาณ80ไม่รวมนะ ทอ80แบบไม่รวมอะไรเลย แบบเดิมๆแบบทอ80เดิมๆนะ ไม่บวกด้านหลัง วู้ฮู้สุดยอด level up แล้วฮะ32แล้วไป6/2ได้ฮะ ขอ อุ๊ย mana potion ไม่ทัน แต่ได้ HP potion มาก็โอเคอะ <laughs> วู้ฮู้ เวลเท่านี้แล้ว แล้วก็ไป อินเนาะ ต่อไปก็ อันนี้คืออะไร อันนี้จำเป็นฮะ reload เนี่ย reload เนี่ยจำเป็นฮะ <laughs> 4แถวแรกครับ 1ที่สามารถ active นะฮะ ที่สามารถ active 1 2 3 แล้วก็4นะฮะ
สวัสดี
reload เนี่ย
วันนี้อยากทำอะไรดีล่ะ
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ตอนตั้งป้อม ซึ่งมันโอเคมากๆ และ6/2แน่นอนครับ เราต้องเวลฮะ <laughs> เวล6/2ถึงประมาณ40ครับ ถึงเวล40ถึงจะสามารถ
โชคดีนะ
ถึงสามารถจะเคลียร์ไปเวล7/3ได้ ประมาณ42ครับ ให้เดาน่าจะประมาณ42ไม่ก็45เนาะ น่าจะได้ไกลๆ อันนี้มีแพนกวินครับ ค่อนข้างโอเค แล้ว reload ก็มี skill ค่อนข้างนานครับ อันนี้ผมค่อนข้างจะ ขันป้อมช้าครับ ขันป้อมค่อนข้างช้า ค่อนข้างแรงครับ ต่อไปก็คงอัพ อินกับ AGI ครับ ทอตอนนี้ ยังไม่อัพนะฮะเพราะว่าเข้าใกล้เวล40แล้วผมก็ กดเลยแล้วกันนะ น่าจะทำให้วันเวลไวขึ้นไวขึ้นเวลไวขึ้น เวลไวอะไรล่ะ30วิครับสำหรับขั้นแรก ขั้นที่2ประมาณ1นาที1นาทีครับ โอเคกิลดัสมาแล้วฮะ จริงถ้าเรามีแกะเนี่ยจะไวมากครับจะไวมาก เพราะว่าแกะ Holy Light มาเนี่ยมันจะไวคือแบบ ไวชิบหายไววอดเลยครับคุณ อันนี้พวก Baby Shade นะฮะ เนี่ยเวลน่าจะขึ้นไวอยู่เนาะ สวยงามฮะ เฮ้ย Dark Crystal เอาไม่ทัน มันขายได้ Dark Crystal นะฮะ ได้มา100จิว โอเคครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่นะฮะ เสื้อผ้าใหม่ใช่ใช่ แล้วก็ยังไม่ได้สู้กับกิลดัสเลยฮะ แต่ ยังไม่สู้กับกิลดัส1/5เลยฮะ นี่ดอง quest ไปนานมากครับดอง quest นานมาก ไม่เป็นไรฮะดอง quest ไป ดอง quest ได้ครับแต่อย่าดองใจผมนะ เล่นมุกเหี้ยอะไรของกูเนี่ยถามจริง พวกนี้น่าจะขายได้ครับ พวกอาวุธมันไม่ได้บวกทอแต่อินนะ
เอ้ยมาเยี่ยมชมร้านข้าก่อนเซ่
ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บวกทอแค่6เลย อันนี้บวกอิน4อันนี้ของเวล24นะครับ
สุดยอดเลยใช่ไหมะคอลเลกชันของข้า
ดูเป็นพวกชุดน่าจะโอเคกว่า
สนใจชุดเกราะแบบไหนอยู่อ่ะ
นี้ โอเค
อาวุธรักข้างๆทำอะไรเกราะข้าไม่ได้หรอก
ซื้อแค่หมวกก็พอแล้วฮะ อันนี้มันบวกอินด้วยนะฮะซึ่งก็
สนใจชุดเกราะแบบไหนอยู่
ค่อนข้างโอเคเลย เฮ้ยไออันนี้เก็บไว้ดีกว่าเพราะว่า
อาวุธรักข้างๆทำอะไรเกราะข้าไม่ได้หรอก
เผื่อทำ 12 ดาวแดงแต่มันเป็นเรื่องของอนาคตนะ12ดาวแดงเนี่ย บวกทอ4อิน8นะ ต่อไปเดี๋ยวผมอัพอินนำเลยนะฮะตอนนี้ก็อาจจะ อัพอินให้ขึ้น60ก่อน อินแล้วก็ AGI นะฮะอาจจะเป็นอิน AGI เพื่อให้ค่า cooldown ของเราเนี่ย มัน
สวัสดี
ไม่น้อยเกินไปก็ไม่เยอะเกินไป
พอมีเวลาช่วยงานที่กิลบ้างไหม
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็แถมเหมือนเดิมครับ อันนี้เรา ต้องช่วยผู้คนนะฮะ ทำสิ่งที่ต้องทำ ช่วยโลกใบนี้เอาไว้ มีคนเข้าไหม มันต้องเวลถึงประมาณ มีแกะโอเคอยู่ มันต้องเวลถึงประมาณ40อะฮะ ไม่ก็ 39 วะแต่ตอนที่จะขึ้น40เนี่ยลำบากสุดนะเพราะว่าทรมานมาก
ขอให้สนุกนะ
ถ้ามันมีคูณ2นะผมว่าโอเคเลย ตอนนี้เรายังไม่มีสาย C นะครับ ยังสร้างป้อมไม่ได้เฮ้ยนี่มันคูณ2แล้วใช่ไหม ไม่รู้สึก EP มันได้เยอะขึ้นวะ ผมคิดไปเองหรือเปล่า ผมต้องคิดไปเองแน่ๆเลย ผมบอกว่า EP ต้องคูณ2สิทำไมไม่คูณ2เอ้ยมันหรือว่ามันคูณ2อยู่แล้ววะอันนี้ผมจำไม่ได้ว่า EP มันเท่าไหร่ ในด่านนี้นะผมจำไม่ได้นะ หรือว่าถ้าเวลไวประมาณนี้วันหนึ่งผมเวลประมาณนี้ผมว่าโอเคนะ กิวดาร์ผมข้ามกิวดาร์ได้ไหมเนี่ย จริงๆน่าจะมีระบบข้าม cutscene นะแบบผ่านมาแล้วคนข้ามเนี้ย แบบบางทีก็ รำคาญ ไม่ใช่อะไรหรอก อุ้ยแมวแอดว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะคุณเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวมะ แมวแอด ส่วนใหญ่ผมจะเจอแต่แมวแกมฮะแมวแกม แมวแกมค่อนข้างเยอะฮะ แกะนี่เป็นแกะเดิมๆเลยเนี่ย น่าจะเหมือนกับผมอะแกะเดิมๆ ตุ่นยากจนนะตุ่นยากจน แต่ EXP มันเยอะเฮ้ยไปนะ ก็เอ้ยเอาช็อกโกแลตไปแทนก็ได้วะ ไอ้แบ็คคริสตันนี่คนแย่งเงินสุดๆโอเคฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ see you next time ครับ bye bye ครับผม